สวัสดีผมทีม tc14 FC Mobile และวันนี้ผมจะมา full team สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า ไปดูกันเลย อ่ะ นี่นะครับคือ หน้าตาของตัวนะ เดี๋ยวมากดดูกันนะครับ นี่ครับผมเป็น full แอสตันวิลล่านะครับ เป็นการ์ดเงินผสมทองนะ คือแบบเป็น base card นะครับผมนะ นี่ครับผม จะเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง Y นะ มาดูกันว่าใช้งบไปเท่าไหร่ สองจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ M ก็คือสองล้านเจ็ดพันนั่นเองนะครับผมในเตะที่ก็ประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวไปจัดทีมกันดีกว่า ก่อนไปดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมนะ จะหกร้อย sub แล้วครับผมอีกสิบคนเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันปึ๊บ โอเคฮะ เปลี่ยนเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง Y นะฮะ อยู่ไหนเอ่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง Y นี่ มา เดี๋ยวขออนุญาตจัดทีมสักแป๊บหนึ่งนะครับผมไปนี่คือหน้าตาของ full team แอสตันวิลล่า base card นะครับผมนะ ก็จะได้ โอ พี อาร์ แปดสิบเอ็ด นะครับผม มานะฮะ แล้วก็มีตัวสำรองอย่างลาโซโนไอเอาไปไหนแล้ววะ อ๋อ ไม่ไม่มีสำรองผมพูดผิดโอเค นี่ครับคือประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปเล่น อ่า คู่แข่งดิวิชั่นละกันนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาให้ดูว่าเป็นยังไงนั่นเองป้าย อ่ะเดี๋ยวเรามากดคู่แข่งดิวิชั่นกันนะครับ เดี๋ยวจะกดเป็น unrank นะ เพราะว่าผมไม่อยากอ่า rank ลดเพราะว่ามันจะ re-rank แล้วครับอีกสี่วันเอง เจอคุณคิตติวัฒน์นะครับ กองหน้า เก้าสิบสอง กลาง เก้าสิบเอ็ด หลัง เก้าสิบเอ็ด rank แปดแสนห้า นะครับ โอเค มาดูกันว่า ผมเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะ คือเงินไม่มีผมก็ยังจะทำ full team ให้ทุกคนดูอะแล้วทำไมรอนานจังเอ่ย เดี๋ยวตัดไปในเกมเอามาแล้ว นี่คือบ้านของเขานะครับ ไม่เราเป็นทีมเยือนนะครับ ฝั่งนู้นนะครับเลยอุ้ยเขามีตัว limited นะเขามีโรซิกี้ตัว limited นะครับ โอ้นี่คือทีมเราครับผมแอสตันวิลล่าเดี๋ยว ในชีวิตจริงนี่แอสตันวิลล่ากำลังลุ้นแชมป์เลยไอ้ลุ้นพื้นที่ยุโรปเลยนะครับ ดูว่าในเกมจะลุ้นได้หรือเปล่าไอ้จะเป็นยังไงนะฮะในเกม เน็ตก็จะ ping ๆหน่อยนะครับเน็ตเพราะว่าเน็ตบ้านใกล้หมดแล้วอุ้ยเขา power shot เลยว่ะ อุ้ยมาร์ติเนสเซฟว่ะ เรียบร้อยครับได้อยู่ครับเปาเตอร์เอสแล้วปาดขึ้นหน้าอ้าวไม่มีใครครับเน็ต ping ครับผม ต้องตั้งใจเล่นหน่อยครับผม เน็ต ping เอ้ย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 คุมกองหลังไม่ได้เน็ต ping เอ้ยโดนครับจังหวะนี้โดนแน่นอนครับโดนแน่ๆเลยโอ้โห เหตุผลที่ไม่กดแรงก็เพราะงี้แหละครับ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ซิโก้ครับวิ่งมาเรื่อยๆครับวิ่งมาเฉยๆครับแล้วก็มายิงครับผมคือว่ามันเน็ต ping นั้นผมคุมยากลำบากนะครับ แล้วก็อย่างคือนักเตะแม่งช้า โทษนักเตะไม่ได้ครับต้องโทษตัวเองที่เล่นไม่ดีเอาใหม่ครับผม ปาดไปก่อนครับค่อยๆต่อบอลขึ้นไปครับจังหวะนี้ เราไปผีผามสู้ไม่ได้ครับเราทีมเล็กต้องเข้าใจครับ ได้มาที่โอลิวัตกินครับคืนก่อนครับเลี้ยงกลับก่อนมาที่แคท มาที่แคทคืนครับ วัตกินออกขวาไปไบ เข่าเอ้าผมจะให้ผมจะจ่ายเข้ากลางเอาชิบหายแล้วครับจังหวะนี้เขาตอกมาหนึ่งทีแล้วซิโก้เขาเทนไม่รู้เท่าไหร่ แล้วยังไงครับ พอครับเลิกบีบครับไอ้ อุ้ยแล้วเขายิงเลยครับจังหวะนี้โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรครับ อ่าแล้วฮะเปาตอเลสครับปาดขึ้นหน้ามาครับที่แรมซี่จาคอบแรมซี่โอ้โห นี่ผมเล่นติดผมติดเล่นไปหน่อยนะนี้โอเคได้อยู่ที่ ดักลาสลุยไปที่ไบค์เอ้า คือ โอ้ยผมเนาะ มาครับ เอ้าดักได้ที่กุนิโยเอ้าไม่ได้ มีเสียงรบกวนขออภัยนะโอ้โดนครับจังหวะนี้เอ้าไม่ไม่ไม่โดนครับ เขายิงแรงไปนิดนึงฮะ แล้วยังไงครับจังหวะนี้ฮะเปาตอเลสไหลขึ้นมาให้แรมซี่แรมซี่ ออกมาให้โอ้โหมันกระตุกครับอืมเดี๋ยวตัดไปท้ายเกมเลยแล้วกันนะครับกันกระตุกนะฮะ ครึ่งหลังแล้วครับก็ยังโดนนำอยู่ดีฮะเมื่อกี้มีจังหวะยิงแล้วครับผมแต่ผมจบไม่ลงเองนะฮะ ฟับนี่ครับ ไหลครับ อืมไม่ถึงครับผมจังหวะนี้เอาได้อยู่ครับ ปาดมาฮะ ไบรท์เอาหักกลับแล้วเปิดโขกนะครับจังหวะนี้ต้องเปิดโขกแล้วครับถ้าอยากจะเสมอไม่ถึงครับไม่ได้ด้วยครับจังหวะนี้เอาโดนสวนครับ โดนสวนอ่าได้อยู่ที่เปาตอเลสได้อยู่ที่เปาตอเลสไม่ได้แล้วครับแล้วซิโก้แม่งผิวเหลือเกินครับ แล้วยังไงครับตอนนี้ต้องลาก มาบังครับ บีบครับจังหวะนี้ต้องบีบแล้วได้ดักได้โอ้ไม่ได้โดนลูกที่สองครับจังหวะนี้ อืม โอกาสหน้าแก้ตัวหน่อยนะ ไว้วันหลังผมจะมาแก้ตัวเว้ย ผมจะหา full team มาแก้ตัว ไม่ยอมไม่ยอม วันนี้ไม่ยอม อันนี้ไม่ยอม อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ยอม ผมไม่ยอม ผมจะกลับมาเว้ย โดนแล้วครับจังหวะนี้ ภาพตัดไปแป๊บเดียวโดนเลยฮะ ยังไงดีครับนี่ ผมจะกลับมาแก้ตัวทุกคนจำไว้นะ นี่แหละครับ full team แอสตันวิลล่า สิงห์ผงาด โดนเขางาบเลยครับจังหวะนี้ ก็มันผมด้วยครับบังคับไม่ดีนะฮะ แล้วก็โทรศัพท์มันกระตุก แล้วก็เน็ตก็ ping นะครับ เออ ก็เดี๋ยวไว้จะมาทำอีกแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสำหรับ full team แอสตันวิลล่าบ๊ายบาย